เรื่องย่อละคร จังหวะหัวใจนายสะอาดตอนที่ สิบสาม ศิระไปปรึกษาหมอเจ้า เรื่องอาการแปลกๆของตน ทำให้ศิระรู้ตัวว่าตัวเองนั้นตกหลุมรักกังหัน ศิระไม่อยากจะเผลอใจไปมากกว่าที่เป็นอยู่ จึงพยายามตีตัวออกห่างกังหัน กังหันเห็นศิระคอยหลบหน้าเธอตลอดเวลา พอศิระไม่กลับบ้าน จึงไปตามที่ห้องของหมอเจ้า แต่ศิระกลับไล่กังหันออกไปไกล โดยไม่ใยดี ทำให้กังหันเสียใจมาก ศิระรู้สึกผิด จึงพยายามง้อกังหัน พร้อมกับยื่นข้อสัญญาบางอย่าง ส่วนดินก็เดินหน้าจีบกังหันอย่างเต็มที่ และชวนกังหันไปดินเนอร์สองต่อสอง ศิระยอมทำในสิ่งที่ตัวเองเกลียดและกลัวที่สุดในชีวิต คือการไปคุ้ยกองขยะ เพื่อหารองเท้าคู่โปรดของกังหัน ที่แม่บ้านเผลอเอาไปทิ้ง ทำให้ศิระที่รักความสะอาดเกิดอาการช็อก กังหันกลับมาจากดินเนอร์กับดิน และเห็นศิระอยู่ในอาการช็อกหนัก เมื่อรู้สาเหตุ ก็ทำให้กังหันและศิระยิ่งหวั่นไหวให้กันมากขึ้น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละคร จังหวะหัวใจนายสะอาด ในวันพุธถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง พี พี ที วี